สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเรียงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดดินแดนชั้นในเงียบกริบเราเซียนขั้นที่สามที่ต่อสู้กับเจ้าเมคาใต้และปรมาจารย์หงซานต่างก็ล่าถอย แต่ละคนดูเยือกเย็นอย่างไรก็ตามนางสนมจักรพรรดิเทพกลับมีท่าทีมืดมน นางไม่รู้จักคันสอนนี้หลังได้ยินคำพูดของเฟิ่งยี่ใบหน้าจึงเผยความโกรธกริ้ว เพราะรู้ว่าตนเองกลายเป็นหมากของคนอื่นไปแล้ว นางสนมจักรพรรดิเทพถอนหายใจมองฝันจำแลงจากดาราจักรอัญเชิญนาที นางทะยานกลับเข้าสู่ช่องว่างในค่ายกลดินแดนปิดผนึกโดยไม่ได้มองคนอื่น ไม่มีใครเข้ามาหยุดนางทางด้านเจ้าเมคาใต้ดวงตาส่องสว่างขึ้น นางสนมจักรพรรดิเทพเข้าไปในดาราจักรโบราณและหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย ส่วนเด็กหนุ่มที่เย็นชาและคนที่เหลือพวกเขาต่างก็คิดและล่าถอยไปผ่านช่องว่างทีละคน อะไรไม่มีสหายเซียนดินแดนชั้นในกล้ามาเอาคันสอนนี้เลยหรือ เฟิงยี่ส่ายหน้า ช่องว่างในค่ายกลดินแดนปิดผนึกนั้น ก็ขดลงเหลือหนึ่งร้อยฟุตปลายขอบกำลังจะปิดลงอย่างสมบูรณ์ทว่าเมื่อมันเหลือเพียงเจ็ดสิบฟุต ฝ่ามือยักษ์ที่พังทลายไปก็พลันปรากฏขึ้นมา คว้าค่ายกลดินแดนปิดผนึก มันใช้พลังมหาศาลฉีกเปิดช่องว่างจนเกิดเสียงดังกึกก้อง ช่องว่างที่เกือบสมานตัวไปแล้วได้ถูกฉีกเปิดออกอีก หลายพันฟุตแรงกดดันไร้เทียมทานโผล่ออกมาจากฝ่ามือนั้น ปรมาจารย์หงซานและพรรคพวกต่างตกตะลึงกับแรงกดดันนี้รีบถอยออกมา วังหลินก็หน้าซีดเขาฝืนตัวเองเนี่ยให้ถอยไปหลายพันฟุตด้วยแรงกดดันนี้ปรมาจารย์หงซานก็เผยแววตาเย็นชาขณะร่าถอยก็ก้าวไปพร้อมสะบัดแขนขวา ปรากฏเป็นแสงสีแดงพุ่งเข้าหาฝ่ามือข้างนั้นขณะเดียวกันเจ้าเมคาใต้ใช้ฝ่ามือตีใส่หน้าผากตัวเอง ร่างกายสั่นเทาผุดเป็นเงาก้อนเมฆด้านหลัง ก้อนเมฆเหล่านี้ควบแน่นเป็นรูปปั้นเรียงกันเป็นค่ายกล พวกมันตามหลังแสงสีแดงของปรมาจารย์หงซานเข้าไปยังฝ่ามือยักษ์ แม่นางฝันจำแลงแห่งอัญเชิญนาทีสตรีวัยกลางคนสุดสวยปรมาจารย์ลั่วฟูและไทรั่วทั้งหมดโจมตีในเวลาเดียวกันวิชาหลากหลายอย่างลอยออกไป ประสานเข้ากับวิชาของปรมาจารย์หงซานและเจ้าเมคาใต้ ก่อตัวเป็นพายุสั่นสะเทือนสวรรค์พุ่งเข้าหาฝ่ามือยักษ์นั้นหวังหลินออกคำสั่งหลิงตงและโจจินให้ใช้วิชาโจมตีด้วยเหมือนกัน กล่าวได้ว่าเซียนขั้นที่สามทั้งหมดของดินแดนชั้นในได้ส่งวิชาตัวเองออกไปเพื่อสร้างพายุลูกนี้ ดวงดาวเทพโบราณของหวังหลินก็หมุน เขาสะบัดแขนปรากฏศีรษะเทพโบราณขึ้นมา จากนั้นก็เปลี่ยนมันให้เป็นกำปั้นยักษ์ที่ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงและสายฟ้า มันประสานเข้ากับพายุจนเกิดเสียงดังกึกก้องกลายเป็นกระบวนท่าทรงพลังสุดจากดินแดนชั้นใน พุ่งทะยานเข้าหาฝ่ามือนั้นการโจมตีที่ทรงพลังสุดจากดินแดนชั้นในได้เข้าปะทะกับฝ่ามือในพริบตาวินาทีนั่นเองพลังมารทรงพลังจากดินแดนชั้นในได้สร้างเป็นมารโบราณเก้าดาวมันอ้าปากออกด้วยแววตาเกียดชังและพ่นพลังมารออกไป พลังมารเปลี่ยนกลายเป็นมังกรมารตัวยักษ์พุ่งทะยานไปข้างหน้านาทีนั้นดวงดาวมารโบราณทั้งเก้าดวงก็พุ่งออกมาจากดวงตาซ้าย ประสานเข้ากับมังกรมาร มันประสานเข้ากับพายุพุ่งเข้าใส่ฝ่ามือ เสียงก็ดันสนั่นกึกก้องไปทั่วดาราจักรเสียงดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกต่างได้ยินเสียงนี้ชัดเจน พายุเข้าปะทะกับฝ่ามือกลายเป็นคลื่นกระแทกอันไร้ขอบเขตแผ่กระจายออกไปทุกทิศทางปรมาจารย์หงซานและพรรคพวกต่างกักโลหิตแล้วรีบล่าถอยทว่าภายใต้แรงกระแทกรุนแรงนี้ นิ้วมือจากสี่ในห้านิ้วก็พังทลายขณะที่กำปั้นบัญชาโบราณของวังหลินได้มาถึง มันตกใส่นิ้วมือข้างสุดท้าย จนเกิดเป็นเสียงดังกึกก้อง ร่างวังหลินก็สั่นโลหิตไหลย้อนจากมุมปากความเจ็บปวดนั้นทะยานจากแขนราวกับกระดูกหักไปแล้วเขาล่าถอยอีกครั้งเมื่อนิ้วมือข้างสุดท้ายบนฝ่ามือได้ชนเข้ากับกำปั้นบัญชาโบราณของวังหลิน มันแสดงอาการพังทลายขึ้นมา จังหวะนี้เองมังกรมารก็ตกลงใส่นิ้วมือข้างสุดท้ายจนแตกสลาย ตอนนี้เหลือเพียงฝ่ามือเท่านั้นและมันถูกเซียนขั้นที่สามทั้งหมดของดินแดนชั้นใน ร่วมกันโจมตีจนกระเด็นกลับไป คลื่นกระแทกแผ่กระจายเข้าไปในค่ายกลดินแดนปิดผนึก จนค่ายกลเกิดการสั่นเทาช่องว่างขยายออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเพราะคลื่นกระแทกนี้ขั้นสอนจึงยังรอยอยู่ที่เดิมราวกับพลังนี้ไร้ค่าเบื้องหน้ามันแสงอ่อนๆก็เริ่มห่อหุ้มอยู่รอบๆดูบิดเบือนไปเล็กน้อย ฝ่ามือที่สูญเสียไปห้านิ้ว ก็พลันปลดไปแสงห้าสีราวกับห้านิ้วที่หายไปกำลังฟื้นฟูขึ้นกลับมาใหม่ แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงขึ้นมาอวกาศด้านหลังวังหลินและคนอื่นเกิดการสั่นเทาเสียงคำรามทรงพลังมากพอสั่นสะเทือนทุกคนได้โผล่ออกมาจากดินแดนชั้นใน เสียงคำรามนั้นดูห่างไกลแต่พริบตาเดียวมันกลับดังกึกก้องสีหน้าปรมาจารย์หงซานและพรรคพวกก็เปลี่ยนไปวังหลินเองก็ด้วยเขาไม่มีวันลืมเหตุการณ์ที่เห็นวันนี้ไปชั่วชีวิต ดาวเคราะห์เซียนเผาไหม้เก้าดวงดาวเคราะห์ทั้งเก้าเสมือนดวงอาทิตย์ที่ร่องลอยผ่านดาวจักร อวกาศแตกกระจายเนื่องจากความเร็วแต่ละดวงเกิดเป็นคลื่นมากมายแผ่ออกมาเนื่องจากความร้อน พวกมันเคลื่อนที่เร็วมากเข้าไปชิดในเสี้ยววินาทีพวกมันพุ่งเข้าหาคันศรที่ลอยอยู่ด้านนอกค่ายกลดินแดนปิดผนึก ฝ่ามือยักษ์ที่กำลังฟื้นฟูตัวเองอยู่ก็เลยสะบัดขัดขวางคันศรมันเข้าปะทะกับดาวเคราะห์เผาไหม้ดวงแรก ดาวเคราะห์เผาไหม้ดวงแรกเปลี่ยนกลายเป็นพลังอันรุนแรงพร้อมเสียงดังกึกก้องดาวเคราะห์พังทลายแต่แรงกระแทกบังคับให้ฝ่ามือราดถอยออกไปอย่างไรก็ตามมันลอยไปได้หมื่นฟุตดาวเคราะห์ดวงที่สองก็มาถึงและชนเข้ากับฝ่ามืออีกครั้ง ดาวเคราะห์ดวงที่สามก็ตามมาติดๆและชนเข้ากับฝ่ามือฝ่ามือยักษ์ก็สั่นสะเทือนและเกิดการระเบิดแต่กลับมีเงาคนชุดดำร่างหนึ่งค่อยๆเดินออกมาเงาชุดคลุมสีดำนี้คือราชันที่วังหลินเคยเห็นอยู่ด้านนอกสุสานบัญชาโบราณ หลังจากการปรากฏตัวของเขาเขาสะบัดมือโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง แสงส่องสว่างออกมาจากเมืองเหี่ยวย่นนั้น ราวกับมือเขากลายเป็นแสงแรกในโลกใบนี้ แขนขวาก็ยกขึ้นกดลงไปบนดาวเคราะห์เซียนดวงที่สี่ดาวเคราะห์เซียนนั้นก็แตกสลายเกิดเป็นเสียงดังกึกก้อง แต่ร่างเงาชุดคลุมดำถอยไปหลายก้าวแสงในมือก็แตกสลาย ดาวเคราะห์ดวงที่ห้า หก เจ็ดและแปดถึงในเวลาเดียวกัน พอพวกมันเข้าใกล้ร่างเงาชุดดำทั้งหมดก็ระเบิดคราวเดียวเกิดเป็นแรงกระแทกอันน่าเหลือเชื่อแผ่กระจายไปทั่วดาวจักรโบราณคลื่นความร้อนแผ่เข้าไปยังส่วนลึกของดาวจักรโบราณ ท้องฟ้าดวงดาวแตกกระจายเงาชุดคลุมดำนั้นถูกผลักกลับไปและกากโลหิต ราวกับร่างกายกำลังถูกฉีกกระชาก เจ้ายังไม่ตายหรือ น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตกใจจากชายชุดดำดังขึ้น ข้ายังไม่ตาย น้ำเสียงจากในดินแดนชั้นในก็พุ่งเข้ามาสู่ดินแดนชั้นนอก ดาวเคราะห์เผาไหม้ดวงที่เก้ากระแทกใส่เงาคนชุดดำทันที ร่างเงาก็คำรามฝ่ามือสร้างผนึกขึ้นอย่างรวดเร็วปรากฏเป็นบ่อน้ำขนาดยักษ์ด้านหลัง มีดวงจันทร์สะท้อนอยู่ในบ่อน้ำยามนี้ร่างเงาชุดดำยกแขนซ้ายอันแห้งเหี่ยวขึ้นในบ่อน้ำ ตกจันทราจากบ่อน้ำจากภาพที่เห็นก็บอกด้วยว่า เขาตกบ่อน้ำหรือว่า ตกจันทราขึ้นมาแต่ในช่วงเวลาสั้นๆภาพในน้ำจำนวนมากนั้นมีจันเสี้ยวอยู่ด้วย หลังจากตกจันทราออกมา ร่างเงาชุดดำสะบัดแขนส่งบ่อน้ำลอยเข้าหาดาวเคราะห์ดวงที่เก้า ทั้งสองอย่างเข้าปะทะกันแต่บ่อน้ำระเหยกลายเป็นควันสีขาวอย่างรวดเร็วทว่าดาวเคราะห์เองก็ฉีกเป็นชิ้นๆ บนดาวเคราะห์มองเห็นอักขระพระจันทร์เสี้ยวได้ชัดเจน อักขระนี้เจาะทะลุดาวเคราะห์ไปทำให้มันพังทลายเศษเสี้ยวหายเข้าไปในอวกาศตอนนั้นที่ข้าไล่สังหารเข้าไปในดินแดนชั้นนอกไม่มีห้าปรมาจารย์คนไหนเทียบเคียงข้าได้ ข้าได้ขโมยเพลิงนรการมาจำนวนมากวันนี้เราเจอกันอีกครั้งและเจ้าก็ยังอ่อนแอ เสียงเก่าแก่กดขี่เป็นอย่างยิ่งวินาทีที่เสียงนั้นเอ่ยจบร่างพาเรือนผู้หนึ่งปรากฏขึ้นบนตำแหน่งที่พระจันทร์เสี้ยวกำลังจะร่อนลงไป ร่างนั้นสะบัดมือคำว่าต่อสู้ก็ปรากฏ คำว่าต่อสู้ทำให้พระจันทร์เสี้ยวแตกกระจาย คนมากมายรู้ว่าเสียงคำรามเป็นการขับไล่แต่มีบางคนไม่รู้ว่าภายใต้เสียงคำรามคือคำเตือนอยู่ด้วย หากเจ้ากล้าก้าวเข้ามาในดินแดนชั้นในเจ้าจะต้องตายเจ้ามันขี้ขลาดเหมือนหนูประทับฝ่ามือเล็กๆของเด็กน้อยเจ้ากล้าเรียกตัวเองว่าราชันได้อย่างไรนอกจากคนของตระกูลหลี่แล้วไม่มีใครจดจำเจ้าของมันได้ในเมื่อเจ้าใช้มันเป็นเหยื่อล่อข้าข้าจะรับมันไว้เองน้ำเสียงนั้นนิ่งสงบมากขณะก้าวเข้าหาคันศรผีเฒ่าจางเจ้ายังไม่ตาย ร่างเงาชุดดำก็เงยหน้าขึ้นผ้าคลุมส่วนหัวถูกฉีกเป็นชิ้นๆจนเผยเห็นใบหน้าเป็นใบหน้าที่แก่ชราที่มีแต่รอยเหี่ยวย่นราวกับร่างกายนั้นมีชีวิตอยู่มายาวนานมากริ้วรอยเหี่ยวย่นเป็นเหมือนลำห้วยมากมายเป็นกิ่งก้านเก่าแก่กลางหน้าผากมีอักขระที่ดูคล้ายกับรอยแผลเป็นราวกับใครสักคนประทับเอาไว้เมื่อนานมาแล้วส่วนรูปร่างของอักขระนี้ไม่มีใครมองเห็นได้ชัดเจนแม้เขาจะแก่ชราแต่กลับไม่มีผมสักเส้นอยู่บนศีรษะราวกับเส้นผมไม่เคยขึ้นบนศีรษะไม่เคยมีตั้งแต่เกิด ราชันหรือในนามเด็กรับใช้จางยี่ เขาจ้องมองผีเฒ่าจางด้วยใบหน้าซีดเผือกดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังฝังลึกแต่ไม่กล้าอ้าปาก คว้าหัวหน้าศิษย์ของตัวเองแล้วรีบหนี ร่างพาเรือนเข้าไปใกล้คันศรที่กำลังลอยอยู่แขนขวาก็ยกขึ้นยื่นเข้าหาคันศรขณะกำลังคว้า ร่างพาเรือนก็อุทานออกมาเล็กน้อย สีหน้าท่าทีจึงเปลี่ยนไป ทว่าไม่ได้ถอนมือกลับแต่ยื่นออกไปเร็วขึ้น สายคันศรถูกรั้งตรงๆแต่ด้านปลายมีแสงเจ็ดสีกระพริบขณะแสงเจ็ดสีกระพริบนั้นสายคันศรก็เกิดเสียงดังแหลมมีเจ็ดสีจริงๆร่างพาเรือนนั้นเปล่งประกายเสียงคำรามโหยหวนดังออกมาจากคันศรที่แตกหัก แสงเจ็ดสียื่นยาวกับสายโค้งของคันศร สายคันศรเดิมทีไม่ได้ยาวนักแต่ตอนนี้มันยื่นออกไปไม่มีสิ้นสุดทุกอย่างภายในรัศมีถูกแบ่งออกมาจากอวกาศปกติชายชราก็เลือกถอนหายใจและคว้าคันศรดึงมันกลับเข้าไปในดินแดนชั้นในขณะเดียวกันรีบราถอยและตัดสายคันศรออกไปปกติเขาคงไม่สนใจแต่สายคันศรเปล่งแสงเจ็ดสี จึงยกมือขึ้น ต่อสู้เจ็ดครั้งในคราวเดียววินาทีที่คำทั้งเจ็ดนั้นปรากฏพวกมันถูกสายคันศรทำลายจนแตกสลายชายชรามีท่าทีเคร่งเครียด พ่นพลังสีขาวออกจากปากเกิดเป็นคำสีขาวว่าต่อสู้ สายคันศรนั้นชนเข้ากับคำสีขาวทำให้หยุดชะงักไปหนึ่งจังหวะ ช่วงเวลานี้ร่างพาเรือนจึงถอยกลับเข้าไปในค่ายกลปิดผนึก เต๋าเจ็ดสีเจ้าโจมตีจริงๆนี่คือครั้งที่สามของเจ้าและเป็นครั้งสุดท้าย ประทับร้านจิตวิญญาณในเมื่อเจ้าคิดจะทำลายผนึก ข้าก็จะรอ เมื่อเขาเข้าไปยังค่ายกลดินแดนปิดผนึกคำสีขาวสลายไปสายคันศรฟาดเข้าไปบนค่ายกลดินแดนปิดผนึก ค่ายกลเกิดเสียงสั่นสะเทือน ก่อนที่จิตวิญญาณค่ายกลจะผุดขึ้นมา ปรากฏเป็นรอยแตกขนาดใหญ่ภายในค่ายกล และสายคันศรเข้าไปยังดินแดนชั้นใน คนที่อยู่ใกล้กับค่ายกลดินแดนปิดผนึกที่สุดไม่ใช่เซียนอัญเชิญนาทีหรือเซียนทุกชั้นฟ้าแต่เป็นเซียนนับหมื่นของดินแดนชั้นนอกที่ถูกกวางรินขังเอาไว้ในใบไม้โบราณยามนี้สายคันศรฟาดเข้าใส่พื้นที่ใบไม้โบราณที่ปิดผนึกมันรวดเร็วยิ่งจนไม่มีเสียงกรีดร้องเพียงแค่หลังสายคันศรฟาดผ่านเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกนับหมื่นคนแตกสลายทันทีสายคันศรเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทนต้านได้จึงถูกตัดขาดครึ่งเป็นสองท่อน ผีเฒ่าจางก็เผยท่าทีเยาะเย้ยและหายตัวไปเขาได้ปรากฏตัวขึ้นและจากไปทันทีราวกับเป็นการยืนยันสิ่งที่คิดและนำคันศรเข้ามาในดินแดนชั้นในตั้งแต่ตอนที่เขามาถึงจนถึงตอนที่จากไปเขาไม่เคยมองดูคันศรเลยแม้แต่น้อยคงไม่ต้องเอ่ยถึงเราเซียนที่นี่รวมถึงวังหลินทุกคนไม่มีใครน่าสนใจเสมือนเป็นมดแมลง หากคันศรนี้จดจำเจ้าของได้ มันคือสมบัติแต่หากไม่ใช่จะต้องแลกพลังชีวิตเพื่อใช้งานและจะอ่อนแอเป็นอย่างยิ่งหากพวกเจ้าคนใดชอบมันก็เอาไปเล่นได้เลย น้ำเสียงค่อยๆหายไป เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากสายคันศรขาดพึงค่ายกลดินแดนปิดผนึกพังเสียหายเราคนมากมายล้มตายสายคันศรดูเหมือนปลดปล่อยพลังของมันทั้งหมดและตามมาถึงจุดที่ผีเฒ่าจางโยนคันศรเข้าไปในดินแดนชั้นใน พุ่งเข้าไประหาวังหลิน นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ เอามาหรือไม่เอา สองตัวเลือกผุดขึ้นในความคิดวังหลินขณะเฝ้าดูคันศรเข้ามาใกล้ สายคันศรสูญเสียพลังไปแล้วบางส่วนแต่ยังมีพลังฉวัดเฉวียนอยู่รอบๆทำให้อวกาศพังทลายคันศรนี้ข้าจะเอามาใช้วังหลินนั้นเผยสายตามุ่งมั่นเขาอยู่ใกล้กับคันศรมากในจังหวะนั้นจึงก้าวออกไป คว้าคันศรนั้นนาทีนั้นพลังแข็งแกร่งเข้าสู่แขนขวาแขนขวาพังทลายภายใต้พลังรุนแรงนี้ โลหิตสาดกระเด็นและคันศรกำลังจะลอยออกไป แววตาวังหลินก็ผุดความบ้าคลั่งแขนซ้ายก็คว้าออกไปแขนซ้ายเองก็เริ่มสั่นและชุ่มไปด้วยโลหิตแต่มันไม่พังทลายทว่าตอนที่เขาจับคันศรมาได้สายคันศรฟาดออกมาจากเอวเขาและแทงทะลุผ่านไป ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างดุจคลื่นมหาสมุทรภายใต้ความเจ็บปวดนี้แม้แต่วังหลินยังต้องกรีดร้องโหยหวนบนเอวเกิดรอยแตกร้าวขึ้น ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปฉีกขาดออกจากกัน ร่างกายเขาถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ท่อนล่างพังทลายกลายเป็นก้อนเลือดวังหลินใบหน้าซีดและกระเด็นกลับไปภาพทัศนวิสัยผ้ามัวราคาของการแลกคันศรนี้นับว่ามหาศาลเกินไปขณะที่วังหลินถูกคันศรโยนกลับ เขาสัมผัสถึงพลังปฏิเสธอันรุนแรงได้ชัดเจนราวกับไม่มีใครจะทำให้มันเป็นเจ้าของได้หากต้องการควบคุมคันศรแรงนี้จะต้องแลกด้วยพลังชีวิตไม่เช่นนั้นถึงแม้จะถือไว้ในมือก็ไม่อาจล้างสายได้ ตอนที่วังหลินสัมผัสกลิ่นอายดื้อรั้นจากคันศรความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เขาต้องกากโลหิตตอนนี้เหลือเพียงร่างท่อนบนที่เหลืออยู่นอกจากตอนที่เข้าไปในสุสานบัญชาโบราณ นี่คืออาการบาดเจ็บที่หาได้ยากยิ่ง อสูรโลกันหลับไหลมาตั้งแต่การกลืนกินพายุสีทองเข้าไป แต่มันยังเชื่อมต่อกับวังหลินความเจ็บปวดนั้นจึงพุ่งเข้ามาในจิตใจทำให้มันตื่นขึ้นจากการหลับไหล วินาทีที่มันตื่นแสงน่ากลัวลอยออกมาจากร่างวังหลินคราวแรกไม่ได้ใหญ่มากแต่มันค่อยๆขยายขึ้น ร่างขนาดยักษ์ของอสูรโลกันก็ปรากฏขึ้นมาในอวกาศอันปั่นป่วนแห่งนี้ความเจ็บปวดรุนแรง เจ้าอสูรโลกันดูเหมือนจะหลงลืมความกลัวไปแล้ว มันคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์อ้าปากออกมาแต่ไม่ใช่เป็นการกลืนกิน มันดูเหมือนจะปลดปล่อยแสงสีทองมหึมาพร้อมกับเสียงคำรามพายุสีทองพายุสีทองที่มันกลืนกินไปแต่ยังไม่ย่อยและถูกพ่นออกมาแสงสีทองก็ส่องสว่างจนไม่เห็นสิ่งใด มันขยายตัวอย่างรวดเร็วราวกับพุ่งลอยเข้าหาค่ายกลดินแดนปิดผนึก พายุสีทองนี้แข็งแกร่งมากพอจะทำลายร้างได้ทั้งดาราจักรและแทบจะไม่มีใครสามารถต้านทานมันได้ราชันสีหน้าก็เปลี่ยนไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเห็นอสูรโลกันดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัวพายุสีทองพุ่งเข้าไปยังค่ายกลและระเบิดอยู่ข้างนอกเกิดพลังทำลายล้างปะทุขึ้นมาทันที เราเซียนอัญเชิญนาทีทุกชั้นฟ้าและทะเลเมคาต่างก็มีสีหน้าซีดเผือก ปรมาจารย์หงซานและพรรคพวกต่างก็มีแววตาแดงฉาน พวกเขาใช้วิชาเคลื่อนย้ายเราเซียนหลายหมื่นอย่างจวนตัวและฝืนบังคับพริบตาเดียวแทบไม่มีเซียนดินแดนชั้นในคนใดอยู่ในสนามรบเหล่าเซียนดินแดนชั้นในทั้งหมดถูกปรมาจารย์หงซานและคนอื่นเคลื่อนย้ายออกไปแม้แต่พวกเขาเองก็จากไป ทางด้านวังหลินถึงแม้ต้องการช่วยเหลือแต่เขาอยู่ในตำแหน่งที่มีพายุสีทองพ่นออกไป จึงไม่สามารถเข้าใกล้ได้เนื่องจากพลังทำลายล้างด้านหลิงตงกับโจจินจำเป็นต้องล่าถอยและจากนั้นตอนที่พายุสีทองเกิดระเบิด พายุก็แผ่กระจายออกไปค่ายกลดินแดนปิดผนึกพังทลายเป็นวงกว้างหินหยกแตกสลายรวดเร็วและแผ่กระจายเข้าสู่ค่ายกลดินแดนปิดผนึกเมื่อหินหยกหายไปเจ้าตำหนักทันสวรรค์จึงเป็นอิสระแต่เพียงเวลาไม่นานมันก็ถูกพายุสีทองกลืนกินวิญญาณดั้งเดิมเพลิงนรกาและทุกอย่างเลือนหายไปโดยไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้อง ดาราจักรโบราณด้านนอกค่ายกลดินแดนปิดผนึกกลับได้รับผลกระทบจากพายุสีทองเช่นกัน ขณะเกิดการพังทลายกระจายออกไป เพียงเวลาไม่นานเสียงคำรามก็ดังทั้งสนามรบถูกห่อคลุมด้วยพายุสีทองโดยมีค่ายกลดินแดนปิดผนึกอยู่ใจกลางภายในพายุสีทองมีค่ายกลดินแดนปิดผนึกที่พังทลายอวกาศของดินแดนชั้นนอกพังทลายอวกาศดินแดนชั้นในก็พังทลายไปด้วย พายุสีทองขยายตัวออกไป ในระดับรุนแรงจนเกิดเป็นเสียงดังปังสั่นสะเทือนไปทั้งดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกและมันระเบิดในที่สุดหลังจากพายุพัดผ่านไปสนามรบแห่งแรกได้เปลี่ยนกลายเป็นหลุมดำขนาดยักษ์ทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตากลายเป็นหลุมขึ้นมาในค่ายกลดินแดนปิดผนึก พอหลังจากเจ้าอสูรโลกันพ่นพายุสีทองออกมามันอ้าปากออกและกลืนกินทั้งหวังหลินและคันสอนเข้าไป ตอนที่พลังทำลายร้างเริ่มแผ่กระจายมันเปลี่ยนกลายเป็นเมล็ดถั่วและหายวับ เสียงคำรามดังสนั่นต่อไปเรื่อยๆจากหลุมดำขนาดใหญ่ที่ปิดผนึกทางเข้าระหว่างดินแดนชั้นนอกและดินแดนชั้นใน เสียงนี้คงอยู่ถัดไปอีกสิบปีร้อยปีพันปีหมื่นปีไม่มีทีท่าว่าจะหายการรบครั้งแรกนั้นจบลงแบบนี้ยังน่าอัศจรรย์โอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ